ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ชาว INAZUMA ส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ถึงการมีอยู่ของชิยุมัตสึบัน จริงๆ แล้วชิยุมัตสึบันเป็นองค์กรลับที่อยู่ภายใต้สำนักยาชิโร่และน้อยคนนักที่จะรู้จักว่าภายในสำนักชิยุมัตสึบันนั้นมีนินจาสาวตัวน้อยคนหนึ่งที่มีนามว่าซายุ ซายุนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตสุดพิเศษของชิยุมัตสึบัน เธอเติบโตในที่แห่งนี้ตั้งแต่เด็กๆ และเธอนั้นยังมีความภักดีต่อองค์กรนี้อย่างมาก แต่ทว่าคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของเธอนั้นไม่ใช่ความภักดีที่มีแต่องค์กร แต่มันกลับเป็นความขี้เกียจต่างหาก skill ในการหลบหลีกงานนั้น คือสิ่งที่ซายุถนัดเป็นที่สุด ซายุได้ฝึกฝนวิชานินจาชนิดต่างๆ ที่ช่วยให้เธอนั้นสามารถหลบไปอู้ได้นานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการหลบหนีของเธอนั้น หากใครก็ตามครับที่ไม่รู้จักนิสัยของซายุแล้วก็ จะต้องพยายามอย่างมากในการตามหาตัวเธอให้เจอ ซายุได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า นี่น่ะมันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ ฉันน่ะแค่อยากจะใช้เวลากับสิ่งที่มีความหมายมากกว่านี้ต่างหากล่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ จากที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้หรือจากหน้าปกก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ารับชมคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของน้องซายุนินจาตัวน้อยแห่งชิยุมัตสึบันใน Genshin Impact นั่นเองครับซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็ทำงานภายใต้สำนักยาชิโร่นั่นเอง โดยเรื่องราวของน้องนินจาสาวตัวน้อยคนนี้นี่จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ซายุนั้นเป็นหญิงสาวตัวเล็กและปราดเปรียว แต่สิ่งเหล่านี้นั่นเองครับที่มันค่อนข้างจะรบกวนจิตใจของเธออย่างมาก คนที่มีอายุเท่าๆกันกับซายุนะครับแต่ละคนก็ต่างพากันตัวสูงขึ้นสูงขึ้น ส่วนตัวซายุเนี่ยกลับยังคงรูปร่างเหมือนเด็กน้อย ความสูงของเธอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว ซายุนั้นร้อนใจกับเรื่องนี้อย่างมาก แต่ละวันที่ผ่านไปดูเหมือนว่าโลกเนี้ยก็ยังคงจะสูงขึ้นด้วย มีแต่ตัวเธอนั่นแหละที่ยังตัวเล็กกระจิตริดเหมือนเดิม เรื่องความสูงเนี่ยครับกลายมาเป็นเรื่องที่ซายุนั้นหมกมุ่นกับมันอย่างมาก เธอมีความคิดว่าขอแค่ให้เธอเนี่ยได้นอนมากเพียงพอ ตัวเธอจะต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอน เธอเชื่อแบบนั้น และด้วยความคิดแบบนี้เองครับ เธอจึงพยายามหาโอกาสหลับให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดไม่มีโอกาส เธอก็จะสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเอง ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยในการนอน เธอก็พยายามจะหาวิธีจนเธอนั้นสามารถนอนจนได้ ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยครับ คนรอบๆข้างก็มักจะไม่เข้าไปรบกวนซายุ เนื่องจากพวกเขานั้นเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกตินั่นเองครับ ในตอนนี้ซายุจึงได้พัฒนาฝึกฝนวิชาการนอน ไปจนถึงขั้นที่สามารถหลับได้แม้แต่ขณะที่ยืนอยู่แล้ว ถึงแม้วิชานินจาที่ซายุเรียนรู้ทั้งหมดนั้นจะไม่ได้มีพลังในการต่อสู้มากมายนัก แต่มันก็กลับมีประโยชน์อย่างมากต่อเรื่องความขี้เกียจของซายุ ซายุนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการซ่อนตัวและลบร่องรอย หากเธอคิดจะซ่อนขึ้นมาแล้วก็คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป ไม่มีทางที่จะหาเธอเจออย่างแน่นอน และไม่ว่าสมบัติจะซ่อนดีสักแค่ไหนก็ตามครับ มันก็ต้องย่อมมีเบาะแสหลงเหลืออยู่ ซายุเองก็เช่นเดียวกันครับ เปรียบเสมือนกับสมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งหากใครก็ตามนะครับที่รู้จักซายุมากเกินพอ พวกเขาเหล่านั้นก็จะเข้าใจนิสัยและก็ความชอบของซายุทันทีครับ การหาตัวซายุให้เจอนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากเรารู้จักตัวเธอมากขึ้นนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าไปที่ห้องนอนของซายุแล้วก็ ในตอนเช้าซายุจะนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่ม เราก็ทำเพียงแค่ยกผ้าห่มขึ้นนะครับเราก็จะเจอซายุนอนอยู่ในนั้น ในตอนกลางวันเราสามารถไปดูที่ต้นไม้ใกล้ๆศาลเจ้านารุคามิครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เป็นได้นะ ส่วนตอนกลางคืนนั้นการตามหาตัวซายุมันจะยากกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดเราไปซุ่มรอในบ้านของเธอแล้วเราก็มันก็อาจจะเป็นวิธีที่ใช้ได้เลยล่ะ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็อย่าไปรบกวนการเจริญเติบโต หรือว่าเส้นทางในการตัวสูงขึ้นของซายุจะดีกว่านะครับ มีการกล่าวกันไว้ว่าแม้กระต่ายก็สามารถกัดคนได้เมื่อถูกต้อนจนจนมุม และถ้าหากซายุโมโหขึ้นมาล่ะ ไม่แน่ว่าพวกคุณอาจจะเจอซายุกัดก็เป็นได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถตามหาซายุจนเจอได้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถบังคับให้ซายุเนี่ยครับยอมไปทำงานได้ อีกอย่างงานที่ซายุได้รับมอบหมายจากสำนักเนี่ยครับ มันก็ไม่ใช่งานประจำหรือมันก็ไม่ใช่งานที่มีรูปแบบตายตัวหรือสำคัญอะไรมากมายขนาดนั้น แต่มันเป็นงานที่เกิดขึ้นตามโอกาสมากกว่า ดังนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนั่นเองครับ เมื่อมีการมอบหมายภารกิจใหม่ ซายุก็มักจะวิ่งหนีแล้วก็หลบงานไปซ่อนตัวนั่นเองครับ ซึ่งกว่าจะหาตัวซายุเจอเนี่ยครับ มันก็จะมีคนที่มารับภารกิจแทนเธอไปแล้วนั่นเอง แต่ถ้าหากว่ามีภารกิจไหนก็ตามแต่ที่ request ตัวของซายุโดยเฉพาะแล้วก็ซายุก็จะยิ่งแอบชิ่งหนีไป เพื่อที่จะไม่ทำภารกิจนั้นนั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาอย่างมากเลยแหละนะเหล่าคนในสำนักเนี่ยครับจึงมีความคิดว่าหากซายุนำเอาวิชานินจาที่แข็งกล้าในการหลบหนีและหลบซ่อนของเธอเหล่านี้มาใช้กับงานที่ได้รับมอบหมายแล้วก็ซายุคงจะกลายเป็นคนที่มีผลงานที่โดดเด่นที่สุดในสำนักไปเลยก็เป็นไปได้นะครับซายุนั้นเป็นผู้สืบทอดคนสุดท้ายของวิชานินจาโยโฮอาร์ตโดยโยโฮอาร์ตนะครับเป็นวิชานินจาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการหยอกล้อศัตรูซึ่งสถาบันแห่งนี้เองครับสิ่งที่ซายุได้เรียนรู้มีเพียงวิชานินจาอย่างการหลบหนีและก็การสลับร่างเท่านั้นซึ่งวิชานินจาเหล่านี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการต่อสู้มากมายนักนะครับแต่มันก็มีความน่าชื่นชมอย่างมากกล่าวก็คือหากคนธรรมดาเห็นภาพเงาคนหายวับไปในพริบตาท่ามกลางใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นก็คงจะตาลุกวาวไม่ใช่น้อยฉากที่น่าทึ่งเหล่านี้ครับมันก็เปรียบได้เหมือนกับการแสดงศิลปะอย่างหนึ่งเลยทีเดียวดังนั้นทุกครั้งที่มีงานเทศกาลซายุจะถูกเชิญไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อทำการแสดงวิชานินจาที่สุดแสนลึกลับของเธอซึ่งคนที่ไปตามหาซายุเพื่อมาแสดงในงานเทศกาลนั้นก็ไม่ใช่ใครครับเขาคนนั้นก็คือโยอิมิยะเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานั่นเองนะราชินีแห่งฤดูร้อนของเรานั่นเองครับถ้าซายุได้ยินเมื่อไหร่นะครับว่าโยอิมิยะมาตามหาเธอเธอก็จะรีบวิ่งไปซ่อนตัวโดยทันทีนะครับก็เหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะแสดงวิชานินจานะขี้เกียจนะน้องอยากนอนอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าหากคนที่มาตามเธอเป็นยาเอะแล้วเราก็ ซายุก็ไม่กล้าที่จะขัดขืนครับในความคิดของเธอเนี่ยลำพังเพียงแค่วิชาสลับร่างของนินจานั้นไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาของท่านผู้นั้นไปได้หรือก็คือไม่สามารถรอดพ้นจากยาเอะไปได้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเธอจะใช้วิชาในการหลบซ่อนลมหายใจก็ตามครับมันก็ไม่ได้ช่วยให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของท่านยาเอะไปได้เลยเช่นเดียวกันครับหากซายุเนี่ยวิ่งหนีไปดื้อๆมันก็ยิ่งไม่ได้ผลไปกันใหญ่เพราะมันอาจทำให้ยาเอะนั้นเนี่ยโกรธเอาได้โชคดีที่สถานการณ์ที่ต้องให้ยาเอะออกโรงเองนั้นมันค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วซายุก็จะสามารถหลบหนีไปได้อย่างไร้ร่องรอยตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการบอกไกลๆนะครับว่ายาเอะนะครับเป็นปรมาจารย์ในการหาซายุนั่นเองนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีไหนในการหาน้องนะครับแต่เมื่อยาเอะออกโรงแล้วเนี่ยซายุก็จะไม่กล้าหนีนั่นเองนะครับแบบนี้มันเหมือนกับยาเอะตอนโกรธแล้วก็คงจะน่ากลัวไม่น้อยนะเนี่ย นับตั้งแต่จำความได้ซายุก็ได้เรียนรู้วิชานินจากับท่านอาจารย์ในสำนักชิยุมาสุบันถึงแม้ชิยุมาสุบันนั้นจะเป็นองค์กรที่ทำงานอยู่ภายใต้เงามืดแต่พวกผู้ใหญ่ต่างๆนั้นก็ดูแลเอาใจใส่ซายุในวัยเด็กเป็นอย่างดีการพึ่งพาผู้อื่นมากจนเกินไปนะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับนินจานะอาจารย์ได้บอกกับซายุเมื่อซายุเจอปัญหาติดขัดในการเรียนรู้วิชานินจาท่านอาจารย์ก็จะสังเกตเห็นถึงสถานการณ์ของเธอและแอบคิดอย่างเงียบๆว่าหลายปีผ่านไปซายุเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงเมื่อถึงเวลาที่ความสามารถของซายุนั้นแข็งแกร่งเพียงพอที่จะปกป้องตนเองได้อาจารย์ก็คงเลือกที่จะจากไปอย่างเงียบๆในความคิดของอาจารย์นั้นคิดเพียงว่าสัตว์ที่พลัดพรากจากพ่อแม่นั้นจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วอาจารย์ก็หวังว่าซายุนั้นจะเป็นเช่นนี้เหมือนกันซึ่งหลังจากที่อาจารย์ของเขานั้นมองว่าซายุสามารถปกป้องตนเองได้แล้วเขาก็ได้จากไปนินจาสาวตัวน้อยนั้นไม่ได้ทำให้อาจารย์ของเธอต้องผิดหวังแต่อย่างใดหลังจากที่อาจารย์จากไปไม่นานซายุก็ได้รับ vision และเธอก็ทำงานอยู่ในชิยุมัตสุบันอย่างเกียจคร้านซายุมักจะยุ่งอยู่กับการนอนหลับและซ่อนตัวจากผู้คนหากมองในมุมนี้เธอก็มีสิ่งที่ต้องทำอยู่มากมายบางครั้งในช่วงเวลาที่ว่างๆเธอก็จะมองดูแสงจันทร์อยู่คนเดียวและรู้สึกสับสนอยู่ในใจลึกๆคนที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอดที่สุดแล้วก็ต้องจากไปสักวันชีวิตของคนเราถูกกำหนดไว้แบบนี้อย่างนั้นเหรอแต่บางทีสักวันหนึ่งฉันน่ะอาจจะได้พบกับคนที่จะต้องอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปก็ได้นะพอคิดไปเรื่อยๆนินจาตัวน้อยก็พลอยหลับไปเสียแล้วว่ากันว่าชุดของซายุที่เธอใส่อยู่ตอนนี้นั้นเป็นของขวัญที่อาจารย์ของเธอนั้นมอบให้ซึ่งรูปแบบนั้นอ้างอิงมาจากรูปของสัตว์ตัวเล็กอย่างมูจิน่าอาจารย์ของเขานั้นบรรจงเลือกสีสันที่ซายุนั้นชอบเป็นพิเศษเมื่อสวมใส่แล้วทั้งเบาและกระฉับกระเฉงเหมาะกับเครื่องสวมใส่ของนินจาเป็นที่สุดซายุนั้นชอบหมวกขนาดใหญ่ที่ติดอยู่กับเสื้อมากๆเพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัยส่วนหางยาวๆนั้นก็ออกแบบมาเพื่อให้ซายุนั้นสามารถรักษาสมดุลในการทรงตัวบนต้นไม้ได้อย่างสะดวกข้อเสียเพียงอย่างเดียวของชุดนี้ก็คือชุดนี้มันดูเหมือนทานุกิมากเกินไปเมื่อเหล่าคนพบเห็นเธอในตอนแรกเนี่ยก็มักจะเข้าใจผิดว่าเธอนั้นเป็นทานุกิตัวน้อยและเธอก็มักจะเถียงกลับไปว่านี่ฉันไม่ใช่ทานุกิตัวน้อยนะฉันคือซายุแต่เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งซึ่งจนซายุเนี่ยเกลียดทานุกิไปเลยทุกวันนี้ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครั้งแล้วก็ ซายุจะหน้าบึ้งตึงด้วยความโกรธ ดังนั้นถ้าอยากจะเข้ากับซายุได้แล้วก็โปรดจำสิ่งต่อไปนี้เอาไว้ให้ดี ซายุไม่ใช่ทานุกิ แต่ซายุก็คือซายุ ชุดนี้มันก็ไม่ใช่ชุดทานุกิ แต่มาเป็นชุดมินิมูจิน่าต่างหากล่ะ vision ของนินจาตัวน้อย เรื่องราวในการได้รับ vision ของซายุนั้นเกิดขึ้นเมื่อตอนที่อาจารย์ของเขานั้นได้จากไป ในขณะที่ซายุนั้นเริ่มใช้ชีวิตตามลำพัง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ และเดินอยู่ในโลกนี้เพียงลำพังนั้น คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัว สิ่งเดียวที่ทำให้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรได้ก็คือ ต้องได้รับประสบการณ์นั้นมาเอง ซายุเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เธอเชี่ยวชาญในการสังเกตและหลบหนี ซึ่งเธอรู้ดีว่าตัวเองนั้นไม่เหมาะกับการต่อสู้ เพราะว่ารูปร่างของเธอนั้นมันตัวเล็กจนเกินไป หากจะพูดในแง่ของพละกำลังแล้วเราก็ถือว่าเธอเสียเปรียบคู่ต่อสู้ และไม่มีข้อได้เปรียบเอาเสียเลย ซึ่งวิชานินจาที่เธอใช้นั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการต่อสู้มากมายนัก แต่ในโลกแห่งนินจานั้น ภารกิจต่างๆที่ถาโถมเข้ามานั้น มันก็ไม่ได้มานั่งรอให้นินจาเติบโต พร้อมที่จะรับทำภารกิจ ภารกิจจะมาในทันทีต่างหาก แม้ตอนนั้นเราจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตาม ในโลกที่แสนวุ่นวายนี้ซายุก็ตกอยู่ในความยุ่งเหยิง และเธอก็ต้องปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ท่ามกลางศัตรูที่แข็งแกร่งนั้น เธอต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสามารถหนีออกมาให้ได้ เพื่อที่จะกลับมารายงานข้อมูลได้อย่างปลอดภัย ซึ่งดูเหมือนว่าเธอนั้นจะต้องทุ่มเทอย่างสุดความสามารถกันเลยทีเดียว ซายุที่หมดแรงและบาดเจ็บจนแทบจะเป็นลมนั้น กลับมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ยังคงค้างคาใจในตัวของเธออยู่ การมีพละกำลังที่แข็งแกร่งนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ ผู้ที่อ่อนแอก็มีทางเอาตัวรอดในแบบของตนเอง มันกลับกันเลยล่ะ มันเป็นเพราะความอ่อนแอต่างหากล่ะ มันจึงต้องทำให้เรานั้นน่ะคอยสังเกตช่วงเวลาที่ตนเองนั้นมองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของผู้อ่อนแอได้ โอกาสที่ซายุจะหนีได้นั้นมีน้อยมาก แต่วิชานินจาของซายุนั้นก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วงเวลาแบบนี้นั่นแหละ ตัวเธอนั้นหายตัวไปในชั่วพริบตา ขณะที่ใบไม้นั้นร่วงหล่นลงมา พวกที่ไล่ตามหาเธอนั้นต่างก็แทบไม่เชื่อในสายตาของพวกเขาเอง นินจาตัวน้อยได้หายไปราวกับฝุ่น หายไปราวกับสายลม เช้าวันรุ่งขึ้น ซายุพยายามตื่นขึ้นมา และพบว่ากระเป๋านินจาที่ผูกอยู่ที่ข้างขาของเธอนั้นได้หายไปนานแล้ว แต่ก็ได้มีสิ่งประหลาดได้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งเดียวกัน สิ่งนั้นก็คือ vision ที่เปล่งประกายในยามพระอาทิตย์ขึ้น ทุกวันนี้ซายุสามารถกวัดแกว่งดาบที่ใหญ่สูงกว่าตนเองได้ด้วยพลังแห่ง vision และไม่จำเป็นต้องกลัวการต่อสู้ในโลกที่แสนโกลาหลนี้อีกต่อไป เพียงแต่เรื่องกลุ้มใจเดียวของตัวซายุเองนั้น ก็ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอยู่ดี เรื่องเรื่องนั้นก็คือความสูงของเธอนั่นเองครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแม้จะเป็น vision ที่แสนทรงพลังในทวีปเทรแวตเอง ก็จนปัญญากับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนินจาตัวน้อยแห่ง Genshin Impact ผมเนี่ยค่อนข้าง หลงรักแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะ หวังว่าตัวละคร4ดาวตัวนี้ครับจะถูกเพิ่มเข้าไปในตู้ถาวรเหมือนตัวละครหยันเฟยนะ คือน้องเนี่ยจะบอกว่าเป็นโลลีที่ถูกกฎหมายเลยก็ว่าได้นะครับ ก็อยากจะได้น้องมานะน้องน่ารักนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยความคิดเห็นของผมนะ ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมือนเดิมครับเหมือนกับตัวละคร4ดาวหลายๆตัวนะครับที่ออกมาเพื่อคลายความตึงเครียดในทวีป หรือก็คือคลายความตึงเครียดใน INAZUMA นั่นเองครับก็ถือว่าทางเกมก็ทำออกมาได้ดีนะครับตัวน้องก็เป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะชอบนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ